เจริญพร ทุกท่านติดตามข่าวคราวของการหลบหนีของเสี่ยแป้งบ้างไหม ช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่า มีข่าวเนี้ย ส่งหรือถ่ายทอดให้เราได้เห็น จนกลายเป็นซีรีส์เลยเนาะจริงๆไม่ได้มีแค่ข่าวนี้เนาะหลายข่าวที่เป็นเรื่องราวของคนที่ ประพฤติไม่ดี ฆ่าคนลักทรัพย์ หรือทำการอุกอาจต่างๆ นักข่าวเสนอข่าวเนี่ยเล่าจนเห็นภาพเลย บางทีส่งนักข่าวไปติดตามเกาะติดสถานการณ์อย่างกรณีของเสี่ยแป้งใช่ไหม ก็มีนักข่าวไป เหมือนเดินตามเลยนะ <laughs> เดินตามกระบวนการไล่ล่า ว่าทำอะไรอยู่ตรงไหนยังไงเจออะไรบ้าง ทำให้ชวนติดตาม ดูประหนึ่งว่าเรากำลัง ชมซีรีส์เกาหลี หรืออาจจะซีรีส์ ภาพยนตร์แอคชั่น ทั้งที่เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรก็แค่คนประพฤติชั่วคนหนึ่งที่หนีการ จับกุมใช่ไหม คือถูกจับได้แล้วล่ะแล้วก็หลบหนีใช่ไหม ที่ตำรวจเองก็ตั้งทีมไล่ล่า ถามว่าการเสนอภาพแบบนี้เรื่องราวแบบนี้ให้กับผู้คนในสังคม ใครได้ใครเสีย คำตอบแต่ละคนอาจจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหม อาตมาก็อยากจะ เชื้อเชิญให้ พวกเราลองมองดูว่า มันจะเกิดประโยชน์อะไรถ้านักข่าวเสนอข่าวแบบนี้วันแล้ววันเล่าข่าวแล้วข่าวเล่าอาตมาจะไม่เล่าข่าวนะว่า เบื้องต้นมายังไงและตอนจบเป็นยังไงเพราะข่าวก็ทำนองนี้หลายๆข่าว หรือแม้กระทั่งข่าวน้องชมพู่ใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คนเสียเวลามากมายกับการที่ต้องไปติดตามข่าวอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันไม่มีแค่ข่าวนี้อนาคตก็จะมีข่าวอื่นๆตามมาอีกที่ นักข่าวพยายามเสนอ มีประเด็นนิดๆหน่อยโผล่ขึ้นมาหรือถ้าไม่เป็นประเด็นก็สร้างเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็ขายข่าวกันทุกวัน ประเด็นแรกที่อยากจะชวนคิดเนาะ ซึ่งถ้าชวนคิดแล้วใครเห็นด้วยเห็นต่างคอมเมนต์มาได้นะ ใครได้ใครเสียเอ่ย แน่นอนว่ากลุ่มคนแรกที่ได้คือนักข่าวสถานีข่าวได้ขายข่าว ได้เม็ดเงินจากการโฆษณาได้ยอดผู้ติดตาม ได้การคอมเมนต์ จะคอมเมนต์ชื่นชมจะคอมเมนต์ตำหนิอะไรก็แล้วแต่แต่มันทำให้การเสนอข่าวตรงนั้นเนี่ย มันมีการติดตามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ นักข่าวบางคนก็พยายามจะเสนอข่าวแบบเผ็ดร้อนสนุกสนานหรือเร้าใจทั้งที่ไม่มีอะไรหรอก ใช่ไหม บางเรื่องควรจะเป็นความลับก็นำมาเสนอจนรู้ไปทั่ว ประการที่สองเนี่ย จะเห็นได้ว่าชาวบ้านบางคนที่ติดตามเนาะได้ความบันเทิงแบบหนึ่ง สนุกสนานได้เรื่องไปคุยกันนั่นเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นอย่างนี้วิพากษ์วิจารณ์ไป บางคนที่รู้จักคิดรู้จักมองก็อาจจะได้ อีกแบบหนึ่งที่ต่างไปใช่ไหม ได้วิธีการ ป้องกัน แนวทางป้องกันตัวเอง การระมัดระวังตัวเองในการใช้ชีวิต อันนี้อาจจะเป็นมุมที่ได้นะ แต่ไอ้เสียเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดี ผลเสียมีอะไรล่ะ คนบางคน กลับไปชื่นชมคนชั่วเหล่านั้น มองเขาเป็นฮีโร่ ประทับใจเห็นไหมมันโกงมันกิน มันฆ่าคนมันร้ายคน แล้วร่ำรวยมีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่ง บางคนก็กลายเป็นนักการเมืองบางคนก็กลายเป็นเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล หรือบางคนทำผิดก็ไม่ต้องรับผิดอย่างเงี้ย เพราะเราไปเสนอข่าวเน้นไปที่คน ชั่วเหล่านั้น สร้างภาพที่น่าประทับใจสำหรับบางคน แต่คนที่ คิดได้คิดเป็นเนี่ยเขาก็อาจจะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันไม่ควรเลียนแบบแต่น่าเป็นห่วงนะข่าวเมื่อเราเสนอมันไม่ใช่แค่เด็กขอเรียนไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่แต่เป็นพวกเด็ก หรือคนที่มีแนวโน้มที่จะประพฤติตัวไม่เหมาะสมได้เห็น แบบอย่างได้ชื่นชม ประการที่สอง เมื่อเห็นวิถี หรือวิธีการใช้ชีวิตของคนเหล่านี้เนี่ยมันเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ เห็นช่องทางทำมาหากินว่าทำอย่างนี้ก็ได้เงินนะ ทำอย่างนี้ก็ได้อำนาจนะ ทำอย่างนี้ก็ได้ตำแหน่งนะ กลายเป็นอะไรฮะแค่เป็นเราเพิ่ม จำนวนอาชญากรเพิ่มคนชั่ว ขึ้นมาในสังคมโดยไม่รู้ตัว วันก่อนอาตมา ไปติวเด็ก เชื่อไหมว่าเด็กหลายๆคนเนี่ย เขา เล่นกัน ไม่เรียบร้อยคุยกันเนี่ยอาตมาเรียกมา ยืน หน้าห้อง และบริเวณหน้าห้องมันมีเวทีอยู่ด้วย เด็กก็บอกว่า ยืนบนเวทีได้ไหมครับยืนทำไมอ่ะ ผมอยากโชว์ <laughs> แทนที่มันจะสำนึก แทนที่จะคิดได้ว่าอ๋อ ตัวเองทำตัวไม่เรียบร้อยไม่เหมาะสม ไม่รู้จักกาลเทศะ เล่นในเวลาติวอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าอยากโชว์ ไม่ได้สำนึกคิดไม่ได้คิดไม่เป็น และเด็กเหล่านี้เมื่อเห็นข่าวคราวของคนชั่วๆใช่ไหม ก็อาจจะมองว่าน่าเลียนแบบ ก็ได้ เป็นไปได้ไหมเอ่ย เพราะคน ชอบที่จะแสดงตัวเอง ชอบที่จะให้ตัวเองเป็นที่สนใจ และถ้าวิธีการทำสิ่งที่ดีงามดูมันยากเกินไปสำหรับเขา หรือว่ามันทำให้เขา ดังช้า โดดเด่นช้า เขาก็จะทำในแบบที่ตรงกันข้าม ทำตัวแย่ๆไปเลย ทำตัวให้คนรู้จักในแบบที่ลบๆ อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ช่วงหลังก็อาจจะดีขึ้นใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้ เล่าละเอียดมากนักแต่ก็มีบางช่องนะ ที่แบบเสนอข่าวจนแบบชัดเจนไปเลย ประการที่สามอาตมาคิดว่า มันกระทบกระเทือนกับผู้คนมากเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีก็คือเสียเวลาผู้คน ทั้งที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในสังคมเราในประเทศชาติเราในโลกเรามากมายมีข้อมูลความรู้เกิดขึ้น ทุกๆวัน มีสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสาระ เมื่อเช้าอาตมาได้มีโอกาส ชมรายการ PERSPECTIVE ที่มีนักธุรกิจ3คนนะ3คนเนี้ย เขาทำธุรกิจนะใครสนใจก็ไปดูรายการนี้ได้นะเป็นรายการที่เราติดตามอยู่ ทำธุรกิจ ทรายแมวที่ทำจากมันสำปะหลัง คนหนึ่งเป็นคนที่ถนัดเรื่องการขายอีกคนเป็นนักบิน หรือเป็นนักวิชาการเนาะเป็นนักวิจัย รวมกันเริ่มจากนักวิจัยเนี่ยคิดว่าน่าจะทำสิ่งนี้ แล้ว คนที่ เป็นนักบินเนี่ยเขาก็ปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นะ เพราะเขาเคยได้ยินข่าว ว่าท่านทูต ของไทยประจำรัสเซียเนี่ยเคยพูดไว้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า คนไทยน่าจะ ส่ง ทรายแมวไปขาย คือ ใช้ ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรเนี่ย แปรรูปไปขายเป็นทรายแมวอ่ะ ที่รัสเซียเพราะตลาดกว้างมาก ทั้งที่ไม่มีรายไหนทำเลยนะท่านทูตพูดประเด็นนี้ ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านทูต แต่ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นนะประเด็นคือข่าวเล็กๆข่าวเนี้ย นักบินท่านนั้นเคยอ่านแบบผ่านหูผ่านตามา แวบๆอ่ะ แล้วก็เอาเนี้ยเป็นประเด็นที่สร้างขึ้นมา แล้วเขาใช้เงินลงทุนเพียงแค่ล้านเดียว ภายใน1 ล้านเนี่ย3 ปีธุรกิจเติบโตเป็น50 ล้าน จากการที่สนใจเนื้อข่าวที่มีประโยชน์เพียงแค่เรื่องเดียว ถ้าคนคนนี้ ไม่ได้อ่านข่าวนั้นเนี่ย หรือท่านทูตไม่ได้พูดประเด็นเนี้ยโอกาสที่บริษัทนี้จะเกิดหรือเติบโตคงไม่มีนะ นักวิจัยมีปิ๊งไอเดียใช่ไหมปิ๊งไอเดียว่าควรทำสิ่งนี้ มาปรึกษาเพื่อน เพื่อนไม่เห็นความเป็นไปได้ก็จบ เห็นไหมว่าการที่เราเสนอข่าวดีๆสิ่งเป็นประโยชน์มันทำให้สังคม ประเทศชาติได้ประโยชน์มากมาย นอกจากจะสร้างธุรกิจเพื่อตัวเองเพื่อบริษัทตัวเองแล้วเนี่ยเขายัง ช่วยทำให้เกษตรกร ขาย สินค้า ได้ดีขึ้นมีช่องทางอื่นๆแทนที่จะขาย มันสำปะหลังเนี่ยนะ กิโลละ5 บาท10 บาท เขาแปรรูปกลายเป็นว่า1 กิโลเนี่ยขายได้80 บาท คือ16 เท่าอ่ะ โดยที่ไม่ผสมอะไรเลยนะ มันสำปะหลังธรรมดาธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะใครสนใจก็ไปติดตามดูได้ เรื่องดีแบบนี้ถ้าเราเสนอบ่อยๆเป็นประจำ เราก็จะเห็นไอเดียเราส่งต่อความดีเราส่งต่อความเจริญเราส่งต่อประสบการณ์ที่งดงาม มากกว่าจะส่งต่ออะไรที่มันแย่ๆลบๆลงไป ประการที่สี่ ความรู้สึกแย่ๆความรู้สึกลบๆเกิดขึ้น แก่คนในสังคมแก่ชีวิตเราเรารู้สึกว่าชีวิตมันแย่จังสังคมเราแย่จังประเทศชาติเราแย่จังมีแต่เรื่องร้ายๆก็ ช่องข่าวหลักๆเนี่ยนำเสนอแต่ข่าวร้ายๆ หลายคนอาจจะตำหนิเนาะว่าเอ้ยเมื่อก่อนมีแต่ข่าวในพระราชสำนักเสนอนู่นเสนอนี่เนี่ย แต่นี่คือข่าวดีที่มาจากในวัง แล้วมันทำให้เราหลายๆคนประทับใจ จงรักภักดี หรือศรัทธาใน สถาบันใช่ไหม จนเดี๋ยวนี้ผู้คนยังพูดถึง 3,000 4,000 โครงการนั้นไม่จบเลย นั่นคือ การนำข่าวดีขององค์กรหนึ่ง สถาบันหนึ่งมาให้ผู้คนรับรู้แต่ถ้าเรานำข่าวดีแบบนี้ ของทุกสถาบันทุกองค์กรเท่าที่เป็นไปได้นำส่ง ไม่ใช่ปล่อยให้ ข่าวแย่ๆข่าวลบเข้ามาสู่พื้นที่ชีวิตเรา บางคนอาจจะแย้งว่าเอาข่าวดีคนไม่สนใจไม่เลย ถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ย โอกาสที่คนดีๆอยากฟัง มันก็น้อยลงอ่ะ เพราะเราเสนอข่าวแย่ๆไปคนติดตาม มันไม่มีอะไรดีๆติดตาม <laughs> มันก็มีเรื่องแย่ๆติดตามใช่ไหม เพราะฉะนั้น เลิกสักทีได้ไหมที่จะส่งข่าวเรื่องแย่ๆเราอย่าทำเรื่องดีๆแบบในนามที่แบบเป็นซีรีส์ได้ไหมเป็นเรื่องราวได้ไหม หรือเอาประวัติของคนดีๆมานำเสนอ ไม่ว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว ทางออกของเรื่องนี้นะครับ ถ้าจะนำเสนอข่าวทำนองนี้ ทางออกที่หนึ่งที่ นึกได้ตอนนี้นะใครมีไอเดียอื่นๆก็เสนอได้นะ แนะนำจะมาได้ วิเคราะห์ไปเลยดีไหมชัดๆไปเลยว่าไอ้คนคนเนี้ยที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ยยิงตำรวจเอ่ยค้ายาบ้าเอ่ย หรือ ค้าของเถื่อน ฮุบเกาะ เรียกว่า ฆ่าคน เพื่อทวงหนี้อะไรเงี้ย เขามายังไงไปยังไง ตัวเขาเองเป็นเหยื่อบ้างไหมคือถูกกระทำถูกสั่งสอนในแบบไหนจึงชั่วได้แบบนี้ เอาให้ชัดไปเลย มากกว่าจะพูดเฉพาะวีรกรรมเขา ซึ่งควรจะเป็นผู้ที่รู้จริงๆสำหรับเรื่องนั้นนะเช่นคนในชีวิตเขาพ่อแม่พี่น้องเขา บางรายการก็ทำได้ดีนะ แต่ระวังนะอย่าเอาแต่แง่ความคิดเห็นนะ เอาข้อมูลจริงๆมาพูดกัน ผู้รู้ที่ว่าอาจจะเป็นนักจิตวิทยาเป็นนักวิชาการหรือคนที่ใกล้ชิดคนเหล่านั้นนะ มาพูดเลยว่าคนคนนี้ถูกเลี้ยงดูมาแบบเนี้ย ครอบครัวมีแบบเนี้ย จะมีปัญหามีความสุขมีอะไรแล้วแต่ เท่าที่หาได้นำส่งให้สังคมได้เรียนรู้ได้แยกแยะได้วิเคราะห์ไปร่วมกัน เปิดพื้นที่แห่งความรู้ มากกว่าพื้นที่ของความคิดเห็นเท่านั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยพอมีข่าวอะไรขึ้นมามีแต่ความเห็นความเห็นความเห็นถามว่า มันจะเกิดประโยชน์อะไรอ่ะมันก็ได้ความเห็นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองเนี่ย มันไม่ได้ข้อมูลจริงๆ เห็นด้วยไหมเอ่ย หรือว่าเห็นต่าง อีกประการหนึ่งนะฮะ วิเคราะห์ไปเลยดีไหม ว่าเราจะป้องกันตัวเองหรือคนในครอบครัวของเรา เราจะระมัดระวังเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้าง เพื่อตัวเองจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อหรือคนในชีวิตเราไม่ตกเป็นเหยื่อ ของคนเร็วๆแบบนั้น ซึ่งต้องอาศัยผู้รู้จริงๆนะฮะในแต่ละด้านไม่ใช่เอาความคิดเห็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้ อาจจะเป็นตำรวจไหมนักกฎหมายที่เก่งๆไหมพระสงฆ์เจ้าที่มีสติปัญญาดีไหม หรือเจ้าหน้าที่ด้านบ้านเมืองต่างๆหรือเจ้าหน้าที่ด้านการป้องกันสาธารณภัยต่างๆ คนที่เก่งเรื่องปืน คนที่เก่งเรื่อง ศิลปะป้องกันตัวเอง มาแนะนำมาให้ข้อมูล และที่สำคัญกว่านั้นประการที่3คือเสนอข่าวดีๆบ้าง เสนอให้มันบ่อยขึ้น เพื่อเห็นแบบอย่างเห็นตัวอย่างคนดีๆ ถามว่ามีไหมข่าวแบบนั้นก็มีบ้างแต่น้อยและสั้นจนแบบ ดูเหมือน ไม่มีพื้นที่มากนักอ่ะ เราจะมองไม่เห็นว่า คนดีๆได้รับกำลังใจ ได้รับความชื่นชม การสนับสนุนแค่ไหนได้รับการติดตามแค่ไหน ก็ยังดีที่มีพื้นที่ข่าวตรงนั้นบ้างนะ แต่มันน้อยถ้าเทียบกับข่าวแย่ๆข่าวลบๆ ก็ขอชื่นชม นักข่าวบางคน หรือบางช่องที่ จัดรายการดีๆซึ่ง ไม่ใช่สำนักข่าวหลักๆไง และ มันทำให้สังคมเราย่ำแย่เนาะ เด็กๆลูกศิษย์อาตมาหลายๆคนรู้จักคนเลวๆคนชั่วๆดีกว่าคนดีๆพอพูดเอ่ยบุคคลในประวัติศาสตร์หรือบุคคลดีๆบางคนขึ้นมาเนี่ยเด็กส่วนใหญ่ไม่รู้จักแต่พอเป็นบุคคลในข่าวที่ทำตัวแย่ๆอย่างเงี้ยพอเอ่ยชื่อปุ๊บโอ้รู้เลย เขาเป็นยังไง เพราะอะไรเพราะมันข่าวมันออกตลอดบ่อยๆทีๆย้ำๆตอกย้ำซ้ำเติม ทำให้จิตใจเรารู้สึกแย่ไป อาตมาเองก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวที่เป็นหนังสือพิมพ์หรือข่าวตามทีวีแล้วไม่ได้ดูเลย ก็จะติดตามทาง YouTube บ้าง ซึ่ง มันก็มีข่าวโผล่มาทั้งที่เราไม่ได้ติดตามไม่ได้กดติดตามนะแต่พอเราเข้าไปนิดนึงมันก็เหมือนว่าเราชอบอะไรเงี้ยก็ส่งมา ก็ดูคร่าวๆนะแล้วก็ ปล่อยผ่านคือไม่ได้สนใจละเอียดมัน ไม่ว่าจะข่าวใครก็แล้วแต่นะ แต่ก็มีช่องบางช่วงที่มีประโยชน์ช่องบางช่องที่มีประโยชน์ก็ติดตาม ดูถ้าว่างและสะดวกก็เข้าไปดู อันนั้นคือสิ่งที่ ทำอยู่ ถ้าเราติดตามข่าว ที่เป็นเชิงบวกที่เป็นประโยชน์มันก็จะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้กำลังใจ ได้ความประทับใจ ต่างๆมากมายในเชิงบวก ลองคิดดูสิครับถ้าเด็กๆเรา หรือผู้คนในชีวิตก็ได้อาจจะไม่ใช่เด็ก คนทั่วๆไปผู้ใหญ่นี่แหละ สนใจในข่าวลบๆข่าวแย่ๆ จิตใจ สติปัญญาของเขาจะเป็นยังไง รวมถึงชีวิตของเขา พฤติกรรมของเขาที่แสดงออกในแต่ละวัน จะเป็นยังไง วันนี้มีโอกาสได้ไปติวกับเด็กๆเนาะเด็กติวธรรมะเด็กๆเด็กนักเรียนป.4 พูดคำหยาบจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหม หลายท่านคงคุ้นเคย อาตมาก็เตือนเขาไป แทนที่เด็กจะสำนึกเนาะเฉพาะเด็กกลุ่มนั้นแน่ เด็กกลับแย้งมาว่าพระอาจารย์ หนูพูดแค่เนี้ย เพื่อนหนูหนักกว่านี้อีก <laughs> เข้าใจเขาเลยนะว่าการพูดหยาบคายแบบนั้นเนี่ยสำหรับเขาไม่รู้สึกว่ามันผิดอะไร เพราะอะไรเหรอเพราะเราเห็นตัวอย่างแบบเนี้ยในสังคมมากมาย และเด็กเองก็ถูกฝึกมาจากสังคม จากผู้คนแวดล้อม ถ้าเรามีข่าวดีๆมีเรื่องดีๆมีคำพูดดีๆที่นำส่ง ฉะไหนว่าเด็กๆเหล่านี้จะ คิดไม่ได้ล่ะ นั้นคือสิ่งที่ต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำนำเสนอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้แก่ผู้คน วันนี้ก็ ฝากเพียงนี้เนาะ ก่อนจะจบ ก็ฝากพุทธสุภาษิต ที่พระเจ้าตรัสว่า พึง ยกย่องบุคคลที่ควรยกย่อง พึงข่มบุคคลที่ควรข่ม ถ้าเราทำได้แบบนี้ได้ชื่อเป็นชาวพุทธที่ดี ได้ชื่อว่าทำตามคำสอนของพระเจ้าในแง่หนึ่ง เจริญพร